สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านนะคะ วันนี้เราพาทุกคนทุกท่านมาดูลูกอะไรนี่ นะคะ นี่ผลไม้ป่านะคะทุกคนผลไม้ป่าหายากนะคะ ในเมืองสุรินทร์ยายได้มาแล้วนะคะจากว่าไปเอามาจากทางไหนนะคะ
ปลาห้วยเสน่ห์
นี่ห้วยป่าห้วยเสนงบ่ยาย ค่ะ
ของ
นี่นะคะ ยายสวัสดีค่ะยายยายเขาเอิญว่าหยังบอกหมูเขาแน่
เอาอันนี้ภาษาไทยเขาเรียกนมวัว
นมวัวโอ้ภาษาไทยนี่เขาเรียกลูกนมวัว อ่าแต่ภาษา
ลาว
พระรา
พวน
ผีพวนเขมรและใหญ่
เขมรตุ้มตรีล
ตุมตรีน <laughs> ตุมตรีน
ต
เออ
รีล
ตุมตรีนลูกนมวัวนะทุกคนอันนี้ก็คือนมวัวเขาว่ามีประโยชน์ช่วยระบายเนาะยายเนาะ
ใช่เป็นยา
ง่ายเป็นผลไม้ป่าช่วยระบายนะคะวันนี้ยายได้ลูกนมนมวัว นมวัวหรือนมสาว
นมวัวนมสาว
นมวัวนมสาวเออนะคะมีนมวัวนมสาวมาเยอะเลยแอดมินซื้อไปแล้วนะคะยี่สิบบาทนะทุกคนนี่ เราใส่ เราใส่ถุงไว้แล้วนะคะทุกคนมาเอาแม่มามามาวันนี้ยายมาเยอะเลยไปขึ้นเองหรือว่าเขาขึ้นให้นี่
เขา
โอ้ นะทุกคนโอ้โห นี่อ่ะอันนี้ใส่ถุงแล้ววางนี่ก่อนเดี๋ยวหนูจะถ่ายรูปลงก่อนอันนี้คือลูกนมวัวนะคะทุกคนถ้ามันขนๆนี่มันจะหวานกว่าเนาะยายเนาะ ถ้าถ้าหน่วยหน่วยมือๆนั่น มันกะสิสุ่มนะคะพี่น้องถ้าลูกขนๆเนี่ย
มันมีหลายอย่าง
หลายอย่างใช่ไหม
ใช่
เขาเขาบางคนเขาก็เรียกเงาะอะไรนะเขาเรียกอะไรนะยาย
อันนี้เรียกไม่ถูกแล้ว
เรียกไม่ถูกใช่ไหมเออนะคะ ต้นนมวัวนะคะทุกคนหรือว่าต้นผีผวนนั่นเองนะคะออกแล้วเนาะ ยายเอาเพิ่งเพิ่งเอามาถึงนะทุกคนแอดมินก็เลยเก็บคลิปไว้ให้ชมกันนี่นะคะดูใกล้ๆเลยนะคะทุกคน ให้ดูว่ามันเหมือนนมอะไร <laughs> นมวัว นมวัวนะคะทุกคนมันก็จะเป็นพวงสวยๆนะทุกคนนี่ พวงงามๆนะคะพี่น้องพวงนะคะมีลักษณะเป็นลูกลูกลูกลื่นๆกับลูกขนๆนะทุกคน ลูกขนนี่จะหวานกว่า เอ๊ะ ในบ้านเขาสิเอิญมึงยัง เอียงเนาะหน่วยขนเขาสิเอิญตังหนึ่งเลย
ปลาก็จำไม่ได้เหมือนกันเลย
เออจำไม่ได้นะทุกคนเนาะแม่ขายโลแล้วเท่าไหร่เลยนี่
โลสี่สิบบาท
โลสี่สิบบาทเออ พี่น้องโลสี่สิบบาทนะทุกคน ไม่แพงนะหมากผีป่วน ต้นนมวัว นะคะ นมสาวนะทุกคนนี่ลูกไม่มีขนลูกไม่มีขนแอดมินว่ามันไม่อร่อยนะ อืมมันไม่ค่อยอร่อย ไปไปไปเดี๋ยวเราดูก่อน เนี่ยตรงจุดนี้นะคะ ยายมาพร้อมน้อยหนาเรามีเก็บมีน้อยหนามาด้วยแต่เราจะ มีน้อยหนามาเป็นเข่งเลยแต่แอดมินจะให้ชมต้นนมวัวนี่แหละเออ นมสาวนมวัว <laughs> โอ๊ย พูดไม่ถูกนะคะทุกคน แต่มันก็จะเหมือนเหมือนนมนั่นแหละ เออนี่คะอยู่ตลาดสุรินทร์นะคะ ทุกคนอยู่ตลาดเมืองสุรินทร์นะคะ แม่เพิ่งได้มาวันแรกไหมเนี่ย
โอ้ยมาขายเป็นนั่นแล้ว
มา
นานแล้ว
เหรอไม่ไม่ไม่ ไอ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 ต้นนมวัวน่ะเพิ่งได้มาหรือ
ขายตั้งเป็นเดือนแล้ว
นะ ออกมาเป็นเดือนแล้วโอ้ แล้วหนูไปตกข่าวอยู่ตรงไหน
มาไม่ถึงอ่ะ
มาไม่ถึงมันหมดก่อนใช่ไหม เออมาไม่ถึงมันหมดก่อนนะทุกคน
เออนี่ละออนี่ไงละออ
เนี่ย
ตรงไหนมันออเต้
ละออ ละออสวย
สวยครับ
สวยใช่ใช่
ตอนนี้ไอ้ญี่ปุ่นสวย
ผีพวน
ครับ
อันนี้เขาเขาเรียกอะไรนะที่เป็นขนขนเขาเรียกอะไรผีพวนเหมือนกันไหม
ญี่ปุ่นครับเหมือนกัน
เหมือนกัน
ได้มาคนละอย่างเรียก
มันมันคนละอย่างกันครับ
มันคนละอย่าง
โมเวเนาะ
อืมแม่
เจ้าเมาเจ้าเมาเจ้าเมา
เอาสาเมา
ซาวเมา
เอา
ซาวเมา
คิดว่าหน่อย
ผลไม้ป่าหายากนะทุกคนแล้วก็ปีหนึ่งมีครั้งเดียว
ใช่ครับ
ไอ้กินครั้งเดียวเนาะ
ปีหนึ่งมีครั้งเดียวครับ
ครั้งเดียวช่วงหน้าเข้าพรรษานี่แหละ
ครับ
ติ้งข้าวต้มนะปี
อ่า นะคะ ก็หาทานได้ยากนะคะผลไม้ป่าหายากต้นนมวัวหรือว่า
วันนี้หวานไว้เอ็นเนาะ
แม่ถ้าถ้าเจ้าสาวสังเกตนะคะเพื่อนถ้าเห็นลูกขนๆนี่จะหวานกว่าลูกลื่นๆนะ
คนมันจะหวาน
ใช่ ถ้าลูกขนนี่จะหวานนะถ้าลูกลื่นๆนี่จะเปรี้ยวนะคะทุกคนกินมั่งกับว่าเสื้อข่อยอ่ะ ข่อยกินจนอันนี้แล้วล่ะตัวนี้ เออเสื้อข่อยนี่
ใช่อยู่ครับหวาน
นั่นนะคะหวานใช่หวานแต่ว่าผีพวนแบบนี้ มันก็ มันมีรสเปรี้ยวกว่านะคะช่วยระบบย่อยระบายนะคะแต่ว่าบ่ต้องเอามีดมันถิ่มหรอกเด้อกลืนไปเลยบ่เป็นหยังดอกคายออกอยู่ <laughs> อ่ะใช่ใช่มันเป็นยาระบาย
ท้องอืดก็กินดีนะนี่ แก้ท้องอืดได้ มันระบายเป็นยาระบายด้วยแหละ
นะคะ อืม แม่หนูรู้ชื่อแล้วนี่ บ้านหนูเขาจะเรียกต้นคายข้าวแม่ ใช่อันนี้ผีพวนคายข้าวเพราะว่ามันสิมันเป็นคือค่ายเขาไหม
ครับ
เออนี่อ่าเพื่อนๆสรุปแล้วแอดมินคิดมาตั้งนานแล้วคิดออกเลยว่าคือเอิญต้นบักไข่เขา นะคะผีพวนค่ายเขานูนนะคะงามคักนะคะพี่น้อง ต้นคายข้าวหรือว่าต้นนมวัวนะคะสวยจริงๆนะคะทุกคน นะไปตาไปตาซื้อไว้อีกเยอะแต่ว่ามื้ออื่นข่อยจะได้กินอีกบ่ล่ะข่อยซื้อไปละยี่สิบบาท นะคะเดี๋ยวจะเอาอีกเยอะ นี่ลูกใหญ่นะคะ ลูกใหญ่เลยนะคะ เออลูกคายข้าวบ้านหนูเขาจะเรียกลูกคายข้าวมันจะหวานนะทุกคนก็พีพวนนั่นแหละแต่เป็นพันธุ์ เหมือนลูกไข่ข้าวมันก็จะเป็นขนๆนะคะ หรือเงาะป่านั่นเองนะคะ นี่แหละลูกเงาะป่าเขาเอิ้นมาค่ายเข่านะทุกคน อืมจำได้แล้วนะคะ ก็มานะคะตลาดสุรินทร์เนาะ ผลไม้ป่าหายากนะคะทุกคน ครั้งเดียวนะคะได้กินครั้งเดียว วันนี้ช่องตะวันรัศมี LifeStyles หลากหลายสาระน่ารู้และความบันเทิงก็พาทุกคนทุกท่านนะคะมาเก็บบรรยากาศลูกไข่ข้าวนะคะทุกคน หรือว่าผีพวนนั่นเองนะคะ แล้วก็นมวัวให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันนะคะ เราก็หวังอย่างยิ่งว่า เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านก็คงจะถูกใจในคลิปของเราบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ หากผิดพลาดประการใด ต้องกราบประทานอภัยเพื่อนแม่มีสีไว้ณที่นี้ด้วยขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้การสนับสนุนช่องของเรานะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันรัศมีLifeStylesได้มีกำลังใจนำเสนอคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะสุขสวัสดีจงมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะขอให้โชคดีกันทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ โอเค
จานละยี่สิบจานห้าสิบ เอากี่จาน ขาย